ตอนนี้เราอยู่กับพี่พรชัยนะคะ ลูกค้าตัวจริงของ Land for Cash 24 ค่ะ อยากให้พี่พรชัยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเราทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างคะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาตกแต่งภายในตามโครงการ Developer ต่างๆครับ
แล้วทำไมพี่พรชัยต้องมาใช้บริการขายฝากคะ
ธุรกิจผมเนี่ยทำงานไปก่อนถึงเก็บเงินทีหลังทำให้ธุรกิจผมเนี่ยข้อจำกัดในการรับงาน
เราต้องมีเงินทุนหมุนเวียนค่อนข้างเยอะ เราถึงจะรับโปรเจกต์ใหม่ๆได้
ใช่ครับผม
จริงๆ บริการขายฝากก็มีหลายเจ้านะคะทำไมเราถึงมาใช้บริการ Land for Cash 24 คะ
ได้รู้จักกับที่เพื่อนฝูงแนะนำเข้ามานะครับทางผมเองก็รู้สึกว่าพอดีจังหวะเลยที่เราจะต้องโตเราก็เลย ลองติดต่อดูกับ Land for Cash 24
อืม ค่ะ
ซึ่งได้รับคำตอบและ ความร่วมมือที่ดีเหมือน partner เราเลยก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แหละใช่แล้วคุยง่ายรวดเร็วสะดวก
คุยง่าย ถ้าเกิดว่ามีหลายคนที่ดูอยู่เนี่ยแล้วเขาอาจจะยังไม่เคยใช้บริการขายฝาก หรือว่าเคยแบบว่าใช้แล้วแต่ก็ยังลังเลว่าจริงๆเราควรจะใช้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่พรชัยได้พูดอะไรกับเขาหน่อยค่ะ
ครับผมทางผมได้เป็นลูกค้าของ Land for Cash 24 เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจว่าลองมาคุยกับทางนี้ดูนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่านี่คือ partner
วันนี้ขอบคุณพี่พรชัยมากนะคะแล้วถ้าใครอยากให้
ครับผม
Land for Cash 24 เนี่ยสนับสนุนเงินทุนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามนี้เลยค่ะ